จากแยกประมาณ 300-400 เมตร
เราไม่ได้มีเฉพาะดับไฟอย่างเดียว
อืม
นะคะเราทำสาธารณภัยทุกชนิดที่เข้ามาช่วยพี่น้องประชาชน มีความยินดีค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกท่านเมื่อเกิดเหตุนะคะมีภัยมีเราค่ะ
อืม ครับ คุณผู้ชมครับกลับเข้ามาอยู่ในรายการกู้ภัยหัวใจแกร่งกันต่อนะครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในสถานีดับเพลิงลาดกระบังเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับว่าอยู่ในความดูแลของสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครด้วยช่วงนี้เราจะมาพูดคุยครับเจาะลึกกันถึงเบื้องหลังการทำงานของสถานีดับเพลิงลาดกระบังครับแน่นอนครับคนที่จะให้คำตอบของผมก็ต้องเป็นหัวหน้าสถานีที่นี่ด้วยครับดังนั้นเนี่ยท่านนั่งอยู่กับผมแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะพี่สุดาพันธ์สรนาถนิธิโรจน์นะคะรักษาการหัวหน้าสถานีดับเพลิงลาดกระบังค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่หน่อยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าล่าสุดนี้กับการแข่งขันทักษะการดับเพลิงแล้วก็กู้ภัยจากสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่นี่ครับรับรางวัลมาฮะกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ รองชนะเลิศใช่ค่ะ
กับการแข่งขันอะไรครับ
การแข่งขัน Firefighter ค่ะ
Firefighter ทีมผจญเพลิง
ทีมผจญเพลิงใช่ค่ะ
โอ้ เราวันนั้นคือได้ที่2มาเลยเป็นยังไงบ้างครับดีใจไหมฮะ
ได้ที่สองค่ะ ดีใจมากเพราะว่าฝึกน้องๆแค่วันเดียว
ครับแค่วันเดียวโอ้แต่สามารถคว้ารางวัลมาได้เลยนะฮะก็วันนั้นก็มีโอกาสได้ไปเหมือนกันนะครับแล้วก็เห็นแต่ละสถานีดับเพลิงแต่ละคนเก่งๆกันมากเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยที่นี่มีทักษะแล้วก็ศักยภาพครับคว้ารางวัลมาการันตีให้อุ่นใจกันด้วยครับคุณผู้ชมครับอ่ะมาพูดคุยกันดีกว่าพี่หน่อยครับอย่างแรกเลยที่ผมอยากจะรู้เห็นเข้ามาในสถานีดับเพลิงลาดกระบังแล้วพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียว
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะรู้เลยครับว่าพื้นที่การดูแลครับของสถานีดับเพลิงลาดกระบังเองต้องดูแลกันกี่ตารางกิโลเมตรมีเขตไหนอยู่ในความดูแลเราบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในส่วนของพื้นที่ของลาดกระบังของเราอะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่เราเป็นพื้นที่ที่กว้างมาก
ครับ ครับ
1 ใน 4ของกรุงเทพมหานครเลยทีเดียว
อืม
นะคะของเราในส่วนที่รับผิดชอบของสถานีดับเพลิงลาดกระบัง
ครับ
จะมีทั้งหมด1สถานีหลัก2สถานีย่อยก็คือสถานีย่อยของเราก็คือสถานีย่อยร่มเกล้านะคะ
อืม ครับ
และสถานีย่อยหนองจอกนะคะ
อืม
ในส่วนของพื้นที่ในส่วนของลาดกระบังเนี่ย
ครับ
นะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมด123 ตารางกิโลเมตรนะคะในส่วนของพื้นที่ของร่มเกล้านะคะเราได้ในส่วนของสะพานสูงอีก22ตารางกิโลเมตรคือรวมไปแล้ว54ตารางกิโลเมตรและพื้นที่ของหนองจอกทั้งหมด236ตารางกิโลเมตรซึ่งพื้นที่ของเราจะเป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็
อืม ครับ ครับ โอ้โห โอ้โห
รวมถึงในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมอะไรต่างๆก็อยู่ในพื้นที่ของเราค่ะ
อืม ครับก็คือการดูแลเยอะมากเหมือนกัน
เยอะมากค่ะ
อยากจะถามหน่อยครับแล้วเรื่องของสภาพนะฮะเรื่องของสภาพแวดล้อมต่างๆสิ่งก่อสร้างบริเวณที่สถานีดับเพลิงดูแลมีสิ่งก่อสร้างเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในพื้นที่ของเราในช่วงในเรื่องของสิ่งก่อสร้างนะคะสิ่งปลูกสร้างในเรื่องของอาคารสูงของเราจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
นะคะแต่ของเราจะเป็นในส่วนของชุมชน
อืม
ที่มีค่อนข้างมากแล้วก็มีในส่วนของนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะคะนิคมอุตสาหกรรมที่เราต้องดูแลด้วย
อืมแล้วการดูแลมันแตกต่างหรือว่ายากกว่าพื้นที่อื่นๆยังไงบ้างครับพี่
นะคะ ค่ะ ยากกว่าค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่าของเราเป็นในส่วนของฝั่งตะวันออกด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่มีเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่กว้างในเรื่องของหญ้า
อืม อา
ป่านะคะเยอะค่ะพื้นที่กว้างแล้วก็ในส่วนของ
เยอะครับ
ที่เขาเรียกป่าปรือ
อืมครับ
แล้วก็มีไฟไหม้หญ้าหรือธูปฤาษีนะคะไฟไหม้หญ้าเนี่ยค่อนข้างมากในช่วงที่หน้าแล้งไฟไหม้หญ้านี่ก็จะมีเป็นสถิติทางฝั่งเรานี่ค่อนข้างสูง
อืมครับ โอ้โฮ
นะคะแล้วก็ในส่วนของหน้าฝนที่ช่วงนี้นะคะก็จะมีสัตว์มีพิษซึ่งไม่ได้เฉพาะจับงูอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะในช่วงนี้ก็จะมีทั้งต่อแตน
ครับ
ตีต่อตีแตนเนี่ยนะคะแล้วก็น้องก็ต้องจับสัตว์มีพิษในเรื่องของงูในเรื่องของ
อืม
ตัวเงินตัวทองตรงนี้ก็เยอะนะคะแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลื้อยคลานต่างๆประเภทต่างๆค่อนข้างเยอะแล้วก็ต้องเฝ้าระวังในส่วนที่เป็นพื้นที่ของ
ครับ อืม ครับ
ที่เรามีนิคมอุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าในเรื่องของสารเคมีอะไรต่างๆก็ค่อนข้าง
ครับ โอ้แต่
มีมากค่ะเราก็ต้องเฝ้าระวังด้วย
มีมากเหมือนกัน จะเห็นได้เลยว่าขอบข่ายการทำงานนะครับของสถานีดับเพลิงลาดกระบังเองค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะฮะมีหลากหลายเรียกได้ว่าสาธารณภัยในหลายๆรูปแบบเลยแหละที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงอีกอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าลาดกระบังเองก็เป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ พื้นที่สีเขียวค่ะ
แล้วอย่างงี้มีความแตกต่างว่าต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมครับกับพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานคร
ในเรื่องของพื้นที่สีเขียวเนี่ยคือเราก็ต้องดูแลนะคะก็คือในส่วนของช่วงระหว่างที่หน้าฝนลักษณะนี้พื้นที่สีเขียวนี่จะมีต้นไม้
ครับ อาครับ อืม
ที่จำนวนมากในพื้นที่แล้วก็ในส่วนป่าปรือนะคะแล้วก็ในส่วนของสัตว์มีพิษที่เราต้อง
ครับ อืม ต้องดูแลเป็นพิเศษ
นะคะต้องดูแลเพราะประชาชนจะโทรมาในส่วนนี้ค่อนข้างมากหลายสายนะคะที่เราจะต้องเข้าไปดูแลประชาชน
ครับ อืม
ค่ะแล้วก็เรื่องน้ำท่วมเนี่ย
อืมครับ
นะคะบางทีพอช่วงหน้าฝนน้ำท่วมขังเราก็ต้องเข้าไปดูแลประชาชนเหมือนกัน
ครับ
นะคะ
จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสาธารณภัย
ค่ะ สาธารณภัยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าน้ำท่วมต้นไม้ล้มนะครับหรือว่าสัตว์มีพิษต่างๆใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะป้ายค่ะป้ายล้มเนี่ยก็ค่ะเพราะของเราเคยเกิดเหตุในกรณีป้ายล้มอยู่
อืม อ๋อครับ
นะคะตอนนั้นคือของเราใกล้กับทางด้านสุวรรณภูมิด้วยพอมีป้ายล้มก็ทำให้เป็นเหตุที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะคะเนื่องจากบางทีล้มมาแล้วก็ไปกระทบมีผลกระทบกับประชาชน
ครับอืม อืมครับ อืมเจาะเส้นทางคมนาคมอืมครับ
ที่สัญจรไปมาใช่ค่ะแล้วก็เราก็ต้องเข้าลงไปช่วยเหมือนกัน
อืมครับ
นะคะ
ก็อยากถามถึงสถิติเรื่องของเพลิงไหม้บ้างนะครับสถิติเพลิงไหม้ช่วงปีที่แล้วกับปีนี้ก็มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
7-8 เดือนแล้วนะฮะใกล้จะสิ้นปีแล้วมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสถิติเพลิงไหม้ในช่วงหน้าแล้งนี่ของเราบอกได้เลยว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ยังมีสถิติที่สูงกว่าสถานีอื่นๆนะคะเพราะทางฝั่งตะวันออกเราเนื่องจากว่าอย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่า
อืมครับ ครับ
พื้นที่เรากว้าง
อา
นะคะก็คือเหตุเพลิงไหม้ก็ยังมีสถิติที่สูงกว่าในช่วงที่จะเป็นหน้าฝน
ครับ อืม
นะคะหน้าฝนก็จะเป็นสัตว์มีพิษไป
ครับ
นะคะในช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นในเรื่องของไฟไหม้หญ้าจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะค่ะ
อืม ครับก็คือมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกระบวนการการทำงานในทุกๆฤดูนะฮะเพื่อให้เข้ากับสภาพอากาศด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ครับอยากมารู้ครับพี่หน่อยว่า เรื่องของวิสัยทัศน์การทำงานนะครับมีการวางเป้าหมายนโยบายในการดูแล
ค่ะ
พี่น้องประชาชนรวมไปถึงดูแล
ค่ะ ค่ะ
บุคลากรของเรายังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะของเราเนี่ยเราก็ในส่วนของน้องๆที่นะคะปฏิบัติหน้าที่ของสถานีดับเพลิงลาดกระบังเราก็ปลูกฝังในส่วนของน้องๆเลยว่าถ้ามีภัยขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมีเหตุสาธารณภัย
ครับ ครับ อืม
สิ่งแรกที่เขาจะต้องคำนึงถึงก็คือต้องเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุด
ครับ
นะคะช่วยเหลือประชาชนให้เร็วที่สุดแล้วต้องนึกถึงเลยว่าในส่วนนี้เนี่ยก็คืออุปกรณ์อะไรที่เรามีที่เข้าถึงที่เกิดเหตุได้เร็วและช่วยเหลือได้เร็วเนี่ยน้องเขาต้องรู้เลยและต้องฝึกฝนตลอด
ครับ ครับ
นะคะต้องในส่วนนี้ที่เราปลูกฝังกับน้องๆมาค่ะ
อืม อืมก็คือฝึกฝนแล้วก็ไม่ว่าจะทำยังไงก็ต้องลงพื้นที่ให้เร็วที่สุด
ค่ะ ค่ะก็คือต้องลงในพื้นที่ให้เร็วที่สุด
อืมครับ
เมื่อมีเหตุเข้ามาปุ๊บเนี่ยน้องต้องนึกเลยว่าเขาจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรที่ต้องเข้าไปช่วยประชาชนได้เร็ว
อื
นะคะสมมุติว่าในส่วนของสมมุตินิดหนึ่งว่าในส่วนของไฟไหม้
ม ครับ ครับ
ถ้าสมมติเป็นไฟไหม้ในชุมชนนะคะในชุมชนที่ติดริมคลองเนี่ย
ครับ อืม
นะคะตอนนี้เรามีเรือแล้วตรงนี้เราก็เลยเบาอุ่นใจขึ้นมาว่าเดิมเคยไหม้ที่ชุมชนหลวงพจน์ท่านเลี่ยม
ครับ ครับ
ซึ่งรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าถึงเราต้องลากสายคือผ่านคลองประเวศบุรีรมย์นะคะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนี้พอเราได้เรือมาเนี่ยเราก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ประชาชนดีใจมากตอนนี้เพราะมีเรือแล้ว
ครับ ครับ
นะคะอย่างน้อยตลาด100 ปีหลวงพจน์ท่านเลี่ยม
อืม
ไม่ไหม้เนี่ยประชาชนเห็นแล้วเรือเรามาแล้วตรงนี้น้องๆก็ต้องเข้าที่เกิดเหตุให้เร็ว1
ครับ
2 3 4คือต้องเตรียมอะไรคือต้องเตรียมว่าเพราะน้องจะรู้พื้นที่อยู่แล้วนะคะพวกเราจะรู้พื้นที่ว่าถ้าไม่หลวงพจน์ท่าเลี่ยมนั่นคือเป็นชุมชนที่อยู่ริมคลอง
อืม ครับ ครับ อืม
นะคะเรือต้องเข้าถึงที่เกิดเหตุจะต้องโดยวิธีไหน
อืม ครับ
ท่าน้ำในการลงท่าไหนได้บ้างที่เร็วที่สุด
อืมครับ
อุปกรณ์ที่เตรียมชุดดับเพลิงในอาคารอะไรก็ต้องเตรียมเหมือนกันต้องใส่เหมือนกันนะคะแล้วก็วิธีที่เข้าถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดค่ะค่ะ
ครับ ครับ ก็คือทำยังไงก็ได้แหละให้ลงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ประชาชนใช่ค่ะ
มาพูดคุยกันต่อครับเมื่อกี้คุยกันไปแล้วเรื่องของนโยบายการดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนรวมไปถึงบุคลากรในสถานีดับเพลิงลาดกระบังครับคุณผู้ชมมาต่อกันดีกว่าครับอยากจะรู้แล้วการทำงานฮะเอาด้านเชิงรับก่อนละกันเรามีการวางแผนด้านเชิงรับยังไงบ้างในเรื่องของบุคลากรก่อนละกันครับพี่
ค่ะ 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 ค่ะในเรื่องของ
เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
บุคลากรในเรื่องของเตรียมความพร้อมนะคะ
อืม
ในส่วนของการที่ น้องๆส่วนใหญ่แล้วนะคะที่อยู่ที่สถานีดับเพลิงลาดกระบังเนี่ยก็คือรอรับเหตุอยู่แล้วนะคะตรงนี้เขาจะมีเวรเตรียมพร้อม
ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งเราจะจัดเป็นในส่วนของงานคือ1ในเรื่องของ1งานธุรการ 2งานนะคะปฏิบัติการ
อืม ครับ
งานปฏิบัติการเนี่ยจะต้องอยู่ที่สถานีตลอดซึ่งเราแบ่งเป็น4ชุดปฏิบัติการ
ครับ
นะคะ4ชุดปฏิบัติการตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นชุดที่อยู่24 ชั่วโมงที่จะต้องคอยดูแลรับเหตุอยู่เพราะนั้นประชาชนโทรมาหาที่ลาดกระบังหรือโทรไปที่199ที่ศูนย์199ศูนย์พระราม
อืม ครับ ครับ ครับ
ศูนย์พระรามโทรมาวอมาที่นะคะมาที่ลาดกระบัง
ลาดกระบัง ครับ
นะคะก็สามารถที่จะรับเหตุได้ตลอด24 ชั่วโมง
อืม
เราพร้อมที่จะออกตลอดนะคะ
ครับ
อย่างกรณีที่ไฟไหม้นะคะกรณีไฟไหม้เมื่อเราได้รับเหตุไฟไหม้เนี่ยน้องจะต้องรีบนะคะรีบในส่วนของการแต่งกาย
ครับ
นะคะชุดในอาคารนี้ต้องให้เตรียมพร้อมทุกครั้งที่ออก
อืมครับ
นะคะเราจะมีตู้อย่างที่เห็นนะคะ
อาครับ
ตู้แล้วก็มีชุดในอาคารอยู่นะคะน้องต้องเตรียมแต่งชุดในอาคารต้องขึ้นรถรถต้องเตรียมพร้อม
อืม ครับ
รถดับเพลิงต้องเตรียมพร้อมนะคะ
อืม
อุปกรณ์อะไรต่างๆในรถดับเพลิงต้องพร้อม
ครับ
นะคะทุกอย่างคือเมื่อไปแล้วคือนั่นหมายถึงว่าเราต้องออกไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ครับ
นะคะภายใน8นาทีเนี่ยเราต้องไปละต้องถึง
อืมครับ
นะคะในพื้นที่ของเราในส่วนของถ้าพื้นที่ของเราที่อยู่ห่างไกลเราจะมีสถานีย่อย 2สถานีที่ออกร่วมกันอยู่แล้ว
ครับ อืม
ถ้าในสถานีย่อยถ้ามีเหตุเพลิงไหม้สถานีหลักก็ต้องออกช่วยสถานีย่อยเหมือนกัน
อา ครับ
นะคะถ้าสถานีหลักมีสถานีย่อยก็
ต้องมาช่วยเหมือนกัน
ต้องมาช่วยสถานีหลักคือทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมเพื่อถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเพื่อลดสูญเสียกับประชาชนให้เร็วที่สุด
ครับ ครับ อืม ครับ แล้วในแง่ของสมรรถนะทางร่างกายของบุคลากรมีการฟิตซ้อมอะไรกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของนะคะสมรรถนะของร่างกายของน้องๆนะคะช่วงเช้าเมื่อเรียกแถวเสร็จแล้วเคารพธงชาติพี่ก็จะให้ออกกำลังกายตอนเช้าทุกวัน
ครับ ครับ อืม ออกกำลังกายแบบไหนครับพี่
ออกกำลังกายก็จะเป็น อย่างการวิดพื้นการค่ะวิดพื้นแล้วก็เราจะมีในส่วนของฟิตเนส
อ๋อครับ อาดึงข้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้นะคะดึงข้อค่ะน้องๆก็จะต้องออกกำลังกายตรงนี้ทุกวันคือทุกวันเราจะไม่มีการว่า
ครับ
สร้างภาพหรืออะไรไม่มีคือน้องต้องออกกำลังกายเพราะว่างานเราเนี่ยนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ ต้องใช้ร่างกายนะฮะ
งานเราใช่ค่ะต้องใช้ร่างกายและร่างกายต้องแข็งแรงอุปกรณ์เราเป็นอุปกรณ์ที่หนักอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
อย่างน้อยเวลาใส่ชุดในอาคารเนี่ยก็หรือใส่ถังอากาศใส่ SCBA ชุดเข้าไปแล้วเนี่ยบางที
ครับ
ตรงในส่วนนี้เนี่ยค่อนข้างหนัก
อืมใช่
แล้วน้องต้องใช้กำลังเวลาที่จะต้องเข้าไปช่วย
ครับ
ประชาชนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ร่างกายเขาต้องฟิตอยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ ต้องบอกว่าไม่ได้แค่ร่างกายอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมีการทำงานที่ต้องใช้ความคิดใช้สมองด้วยแล้วตรงนี้ครับมีการอบรมบ่อยแค่ไหนครับกับเรื่องของการทำงานครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ในส่วนของการอบรมในเรื่องของการทำงานของเราก็จะมี ในส่วนของที่โครงต่างๆที่เข้ามานะคะในส่วนของสำนักป้องกันก็จะมีโครงที่ในเรื่องของการอบรมที่ให้น้องได้เข้าอบรมอยู่แล้วนะคะเราก็จะส่งในส่วนของที่เจ้าหน้าที่ของเราเข้ารับการอบรมเพื่อให้ได้รับความรู้ตรงนี้
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะค่ะ
ก็คือเป็นประจำอยู่แล้วคือครับ
ค่ะแล้วการเข้าชุมชนต่างๆก็จะให้น้องเข้าอบรมกับประชาชนเพื่อให้มีความ
อา
ให้ประชาชนได้มีความรู้ในส่วนที่เราได้ค่ะ
อะนี่ ผมถามต่อเลยกำลังจะถามพอดีแล้วการทำงานด้านเชิงรุกเพราะว่าต้องบอกว่าพื้นที่ลาดกระบังอย่างที่พี่บอกไปแหละว่ากว้างเหลือเกินนะฮะแล้วก็มีหน่วยย่อยถึง2สถานี
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เรามีการลงพื้นที่ให้ความรู้ประชาชน
ค่ะ
เน้นจุดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ
ครับ
ก็คือของเรานะคะในส่วนของพื้นที่ของเราเนี่ยนอกจากพื้นที่เรากว้างแล้วเรายังมีชุมชน
ครับ
นะคะชุมชนที่พี่มองดูว่าปัญหาน่าจะค่อนข้างมากตรงในส่วนที่ชุมชนเราเยอะมาก
อืม ครับ
โดยเฉพาะร่มเกล้าที่ชุมชนการเคหะร่มเกล้านี่เป็นชุมชนที่ใหญ่
อา ใหญ่ใช่ครับ
นะคะตรงนั้นเพราะนั้นเรามองดูว่าถ้ามีเหตุเกิดนะคะไฟไหม้สมมติไฟไหม้ที่ในชุมชนเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่เข้าไปดับได้ทันหรือประชาชนไม่มีความรู้ในเรื่องนี้
ครับ
ก็ทำให้ไหม้ได้ทั้งชุมชนเพราะนั้นเราต้องน้องๆก็จะนะคะเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะเข้าไปอบรมในส่วนของชุมชนด้วย
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็ในส่วนของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของเราต้องให้ได้รับความรู้
ครับ อืม
นะคะตรงส่วนนี้ทำให้ในเหตุของในเรื่องของสถิติในเรื่องของการที่เกิดเพลิงไหม้นะคะอย่างกรณีที่ค่ะบ้านเรือนประชาชน
จากบ้านเรือนใช่ไหมครับ อืม
เมื่อก่อนนี้ในเรื่องของการอุ่นอาหารทิ้งเอาไว้เนี่ยจะเป็นบ่อยมากในส่วนของชุมชนตอนนี้นะคะก็คือลดในส่วนนี้เพราะเนื่องจากประชาชนสามารถที่จะ
อา ครับ อืม ดูแลตัวเองอา
มีความรู้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ก็ไม่ค่อยมีการแจ้งในเรื่องของอุ่นอาหารทิ้งเอาไว้เท่าไหร่
ใช่ครับ โอ้โฮ โชคดีโชคดีนะครับ
นะคะค่ะเราค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเองในพื้นที่นี้ก็ยังมีนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังด้วย
มีนิคมอุตสาหกรรมด้วย
แล้วต้องบอกว่าความการดูแลก็จะยากขึ้นไปอีกแล้วมีการลงไปให้ความรู้กับ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของบริษัทห้างร้านอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ
ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
จะเป็นกระบวนการไหนครับเพราะว่าต้องบอกว่าของนิคมอุตสาหกรรมเองนะฮะเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของสารเคมีในนั้นก็ค่อนข้างสูงทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็นเชื้อเพลิงดีทีเดียวตรงนี้เรามีการให้ความรู้ขนาดไหนครับ
ค่ะ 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 ค่ะคือในส่วนของ นะคะบริษัทต่างๆที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเขาก็จะเล็งเห็นอยู่แล้วว่าในส่วนของที่ว่าเขาต้องความปลอดภัยต่างๆตรงนี้ว่าจะต้องให้นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเราเข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของการอบรมให้ความรู้เขาก็จะมีหนังสือที่ขอความอนุเคราะห์ในเรื่องวิทยากรเราด้วยเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะคะเราก็เข้าไปให้ความรู้ค่ะในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมที่
อืม ก็ อัปเดตความรู้ตลอดเวลานะฮะเพื่อที่จะป้องกันครับเพื่อจะให้การเกิดภัยในพื้นที่ลาดกระบังเนี่ยเกิดขึ้นน้อยที่สุดนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหบอกว่าเยี่ยมเลยนะฮะก็เป็นการทำงานด้านทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกนะครับอย่างที่บอกไปแหละอย่างเดียวเลยคือเพื่อให้ประชาชนสามารถอุ่นใจครับแล้วก็ใช้ชีวิตกันในมหานครนี้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับน่าเสียดายจริงๆครับที่เวลาของรายการเราวันนี้เนี่ยน้อยไปสักนิดนะครับวันนี้เรายังคุยกับผู้หญิงเก่งหัวหน้าสถานีดับเพลิงลาดกระบังยังไม่ครบทุกประเด็นเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสัปดาห์หน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกับเธอกันต่อเพราะเธอคนนี้ครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยครับตอนนี้เราพักกันครู่เดียวกลับมาผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรือผิวน้ำขับเคลื่อนด้วยกำลังลมหรือเรือแอร์โบ๊ทกันครับ
จากแยกประมาณ300-400 เมตร